อืม
เอา
โอ้ย
มัน
คู่หัวแล้วนะ
ว่างเอาไว้มีคุณ
ออกนอกอย่าว่าพุ่นทางกลางน้ำก็
ออกนอก
เออ
เข้าพุ่น
ไปมันสิเปียก
คู่หัวพี่น้องเอ้ย
น้ำก็เข้า
โพ่เลยยาย
อืม
เบิ้ลมันได้เครื่องนึงมั้ง กายครึ่งเลยอะ
ใช่ละอันเสียมมีบ่เสียมนะเอามาซอยกัน
เรียนโจ๊กเขาเอาไปไว้ใส่
ไปเบิ้ลกันนะ เพชร แบบจอไปนี่ไว้
เรียนโจ๊กให้ดวงนึงเด็กเรียนเขาเอาไปใส่
อ้าว
เบิ้ลนี่
ที่ว่าได้เอาลงไปใต้ใส่
ไปเบิ้ลเบิ้ล ว่าเอาลูกไปซื้อซื้อมา
อย่าง
เออไปเอาไป
เออบ่ต้องไปก็ได้ของมันไกลเนี่ยเอานี่ออกนี่ เล็กตัวนี้นะ ไปเอาออกไว้กับหมูมันอยู่พุ่นเด้อ
เอาไปใส่ไป
ไปได้อยู่บ่ทางนั้นนะ มันเลี้ยวได้อยู่บ่
ไปซอยอ้ายจะนะเพชร
อ่ะเลี้ยวได้อยู่บ่นะ อ่ะไป เออ
ที่ช่องคู่มันนะ เออที่สองคูณเขาสามก็เจ้าหัน ว่าปูนึง
มา แบ่งกันทำ
แล้วก็เจ้า
โอ้ รอบนี้
ใส่ร้าย
ที่ช่องสองก็ที่สองคูณนะ ที่ส้มมันก็เจ้าหันสอบปูนึง
อืม
ไม่ใส่แต่อ้วนไม่เติมปูนเหรอ
ทรายมันลายก็เติมปูนเบิ่งเบิ่งซะก่อน ผสมดูซะก่อน
ใช่ ไม่ใช่เจ้า
เอาบอกไปซอยอ้ายเห็นดีเอา
อืม
ไปละ
ยังจบไงเอาเมื่อแล้ว
เป็นผู้มีสำนีบ่
ที่หน่วยข้างหลัง
ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืนนี่ยาย
แห้ง
น้ำหัวอยู่บ่
น้ำสาขึ้น
น้ำสาด
โอ้ยเทียงบ่
แม่น น้ำยังง่ายใส่หัวอยู่บ่
เพชรเพชรนี่มีมาหินนี่เห็นบ่นี่มาเก็บไว้
น้อยอยู่ของบ่แห้ง
นี่
อันใด
เอาอยู่แต่บ่แห้ง
มันล่ม
เพชรเพชร
นี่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  เด่น
ตับขอบคุณมา
เอานี่ไปเก็บข้างในเก็บกับหมูมัน
เอานี้ เอานี้มันสิเปียก
เออ
ฝ่ามาล่มแห้งมาขึ้นอ่ะอ่ะ
เนี่ยพูดพูดไปพูด
มันจะแห้งฟาดกับฟาด
เอาไปทางไหนดิ
ให้ชมใจ มาเบนไปตั้งหน้าอะไรไม่ได้โอนมึงจะล่มมึงก็พัดมึงก็พัดนอนซะไม่ได้รับดอกก็นอนเลยทำไฟฟ้าดับ
คือการอยู่บ้านอยู่กับตกแห้ง
อยากไฟดับนอนบ่หลับเมื่อคืนนี่นั่งเบิ่ง อ่าอ่า
บ่ดับเด้ล่ะอยู่บ้านก็บ่ได้ดับ
แต่ก็มันดับเมื่อก็มันดับเด้ย่านมันดับมันก็นอนเบิ่งมันจะตกก็ตกก็เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดมันจะพัดก็พัด
เออตักเอา
กินก้อนใหญ่ปู
น้ำกินปูนบ่แม่น
เฮ้ยให้น้ำกินปูก่อน
เราไปนักโจ้ได้ตรงนี้ นี่ว่าเขาจะเป็นตกแห้งขึ้น ให้สนใจซีเรียส นอนเฉย
ตัดตัด
อืม
อย่าเฮ็ดเปียกลายมันนี้ฝนมันตก
เดินก้อนหินก้อนใหญ่ ทางเที่ยงเลย
มันสิแห้งซ่า
นี่ นี่นี่
เขาเบิ่งมันไม่ได้ชอบดี
ขวดเลย
รีบได้หัวได้
ไปไหนเอา ถั่วใส่
มีจุดไปล็อกประตูแล้ว
เอ๊ะเอาถ้วยใส่ ประตูล็อกใด
ลูกครัวอะไรบ่มีบ่
นี่คือไว้ไว้มันลิงดื้อ มาพวกเอาล็อกเข้าไปไว้ในก็คุณเจว่ากับมากเลย
อยู่ใดใหญ่
กูก็ยังเดา อยากกูขวดปูนแล้วก่อนก็จะ
มาเดี๋ยวขวดเอง
ฮึฮึมันสิแข็งมัน
ไม่ได้เลย
ขวดว่าท่านมันบ่ได้สิ
ตั้งเลยครับ
เดี๋ยวจะเอา อย่าง นะ ตามมันสิ
จะดื้อเพชร
นี่หูเที่ยงเลย
เพชรมันเศร้าดื้อแล้วเพชรนะ เนาะ เพชรเศร้าดื้อแล้ว
ไปบนำ
ขวา
แมว โอ้
นี่เพชร
ย
โอ้ ใส่มันก็บ่ต้องมันเป็นปูนสาบได้บ่
จับ
มันเป็นปูนสาบได้บ่
เพลง นี่ปังนี่ เออ
แนบเลย แนบเงียบมองข้างๆเลย อันตัวนั้นน้ำเงียบเงียบให้มันแปะกับเสาน้ำนั่นน่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ เห็นบอลมันเงียบเออนั่นแหละ เออแบบนั้นแหละ โอเค นี่อยากเอง
นี่ยาย ทุ่มไปลูกยิงจริง
ลงไปให้แบบเห็น
นี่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 
อืม
อืม
เออเราดงเลย
นี่
ครับ
นี่นี่ นี่นี่นี่
ก้อน อันมา
เหนียว
คู่กับอันมา
เหนียว
พอ
นี่ล่ะ
เบน เอาเกียงมานำ
เหนียวเข้ากัน
อ่าโอเคแจ๋วที่
ยิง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  เหนียว
น้ำลายเลย
เหนียว นี่เลยอุ้ยยิง
เทน้ำตัวนั้นออกแล้ว
ที่น้ำออก
เออจะได้ใส่ปูน
รีบตีสิตักปูน
ลูกหัวตา
อ่ะอิฐบล็อกมาหมดเลยบอก
หมดแล้ว
อ่าพ่ออยู่บนนอกบนนี้
ตักไว้แม่พ่อ พ่อพ่ออย่าไปให้อะไร
อืมเอาทีมงาน
เอาเอา
ตักมา
เด้อ อย่าแย่งกัน
เหนียว